สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ ปืนยิงปลาลุ่มน้ำลำตะคองนะครับ โทรก็ 0987021136 ID Line ก็ตัวเดียวกันนะครับ 0987021136 วันนี้ก็มา ส่งงานลูกค้า 3 ลำนะครับ เป็นทรงสไนเปอร์ทรงมือสอด 2 ลำนะครับ ก็จะประมาณนี้ พันท้ายเป็นไม้ขี้เหล็กแต่ไม้ตัวนี้หมดแล้ว รอบต่อไปก็น่าจะเป็นไม้อย่างอื่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็มียกยิง1ตัวนะครับ ความยาวรางก็ เท่ากับ มือสอดนะครับ ก็จะ ต่างกันแค่ ว่าเป็นระบบยกยิง ไม่มีค้ำท้ายพูดง่ายๆก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ แต่ละไม้แต่ละตัวแต่ละ แผ่นมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ มันจะเอาให้เหมือนกัน เป๊ะๆทุกตัว ทุกลำมันก็ ไม่ได้ ไม้รางก็เป็นไม้เก่านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรแต่ก็ ใช้ได้ทนทานแน่นอนนะครับเป็นไม้เก่าไม่มีบิดไม่มีงอแน่นอน ก็ชุดนี้ก็ ยกยิงก็จะอยู่ที่ราคา 2,500 นะครับอุปกรณ์พร้อมใช้ครับ ลูกดอก2ลูก ยาง2คู่ครับมีให้ไปกระบอก PE ปีกก็เป็นปีกอลูหนา6มิล กว้าง45นะครับ หนา6มิล เงาเงาสวยๆเป็นปีก ธรรมดาหรือว่าใครต้องการปีกแบบเป็น รูเลอร์ก็ สั่งได้ครับแต่ราคาก็จะ กระเถิบขึ้นไป งานก็จะประมาณนี้นะครับก็ ช่างบ้านๆครับก็ไม่ว่า สวยอลังการมากมายอะไรแต่ก็ พอดูได้ ก็ยังไงก็ ฝาก ติดตาม ผลงานด้วยนะครับ ก็คือใครสนใจก็ โทรเข้ามาตามนี้หรือแอดไลน์มาหรือจะทักเฟซมาก็คือ Facebook ก็ปืนยิงปลาลุ่มน้ำลำตะคองนะครับ ก็ เผื่อมีพี่ๆน้าๆท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ครับตรงสไนเปอร์มือสอดนี่ก็ อยู่ที่ 3,300 รวมส่งนะครับ เป็นระบบโอนนะครับ คือ ยังไม่มีปลายทาง ก็เผื่อว่ามี ท่านใดสนใจก็ ลอง ติดต่อสอบถามมาคุยดูครับ คุยได้ ผมเป็นคน คุยง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากมาย ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ยังไงก็ตามนี้แหละครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม